สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับที่เก่านะครับจะเอาของใหม่มาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแบบง่ายๆเลยนะครับมาดูพร้อมกันเลยนะครับ อ่า ตรงจุดนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นไขควงแฉกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้ไขควงแฉกมาหมุนนะครับเขาจะหมุนตามแบบนี้ ให้เราหาประแจจับแป๊บหรือว่าคีมล็อกก็ได้นะครับนำมาจับตรงนี้นะครับ แล้วใช้ไขควงแฉกนะครับขันออกครับ จับไว้ให้แน่นนะครับแล้วก็ขันออกครับนี่ ง่ายๆครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็ทำเหมือนกันเลย ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่เสียดายนะครับสามารถใช้ใบมีดคัตเตอร์ตัดออกได้เลยนะครับ กรีดไปแบบนี้เลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว นี่นะครับเอาออกมาเลย ของเก่าตัวนี้ด้านในแตกแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวต้องถอดชุดนี้ออกมาต้องถอดกาบด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนู้นนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ ถอดออกมาเลยครับถ้าเกิดว่ามันหมุนได้นะครับเราก็หมุนออกมาเลยครับ ตัวนี้เอาออกง่าย ตัวนี้นะครับเราต้องถอดกาบออกก่อนนะครับ นี่นะครับก็ต้องรื้อ กาบหน้าออกมาแบบนี้นะครับผม ตอนแรกกะว่าจะไม่เปลี่ยนตรงนี้นะครับมันแตกแล้วนะครับก็เลยต้องถอดเปลี่ยนเลย ก็เลยต้องถอดเปลี่ยนด้วยนะครับ แกะชุดตัวนี้ออกมาครับ
ตัวนี้ก็เป็นสายคันเร่งนะครับ ให้เราถอดสายคันเร่งตัวนี้นะครับออกมาครับ
ให้ดันไปด้านหน้าครับแบบนี้ ดันให้ทะลุไปเลยนะครับ ก็ดึงขึ้นมาครับแบบนี้ ถอดตัวนี้ออกมานะครับ ถอดออกง่ายๆเลย ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปใหม่เหมือนเดิม ใส่เข้าไปครับ ปึ๊บ แล้วเราก็เอาสลิงสายคันเร่งนะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ลองใช้มือหมุนดูนะครับ ว่ามันเด้งกลับแบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าเด้งกลับแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่กาบคืนเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราใส่กาบเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปเลยก็จะฝืดๆหน่อยนะครับ ให้เราหาอ่าเป็นพวกโซเนกนะครับ ถ้าเกิดไม่มีโซเนกนะครับ ให้ใช้พวกน้ำยาล้างจานก็ได้นะครับ หมุนๆเข้าไปครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่กลับคืนเหมือนเดิม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เปลี่ยนเองง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ช่างก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ